รักดอกจึงหยอกเล่น เริ่มภารกิจแรกของเดียนวันนี้ เดียนจะตามไปอัปเดตความคืบหน้า งานแต่งงานของสาวเอิร์ปอและหวานใจคุณหมอสุดเนิร์ดอย่างหมอเอิร์กสมิธไล่เข้ามาขนาดนี้คงจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
หลายคน
ใช่
หลายคนบอกว่ายังไม่ได้การ์ดแต่งงาน ไม่มีใครได้เพราะว่ายังพิมพ์ไม่เสร็จ
<laughs>
แล้ว
ยัง list อยู่เลยครับใช่
ค่ะ list รายชื่อก็ยังไม่เสร็จ การ์ดแต่งงานก็ยังไม่เสร็จ ของชำร่วยก็ยังไม่ได้ติดต่อ แล้วก็สถานที่ยังไม่ไปจ่ายมัดจำ ไม่ค่อยมีอะไรพร้อมเลยค่ะ
แต่ดูจากการสัมภาษณ์แล้วหวานหวานเดียนก็เลยอยากรู้ว่านางมีอะไรดี ถึงมัดใจคุณหมอได้เพื่อเดียนจะเอาไปใช้กับเขาบ้าง
เราไม่สวยแต่เราเป็นคนประหลอ เอาอกเอาใจ ดูแลกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดู คืออย่าง
เกี่ยวว่ากล่อมเกลี้ยง
มาที่หนุ่มมาเซอร์เขาใจยากอย่างพ่อหนุ่มซันนี่กันบ้างเพราะไม่ว่าหีเขาจะไปที่ไหนก็ป่วนเข้าไปสักทุกที่
แฟนกันเหรอแฟนกันเหรอ
เฮ้ยคุณรอตอน
แฟนกันเหรอแฟนกันเหรอ
ก็ใช่สิ คุณรอ turn คุณสิ
หรือแม้แต่นักข่าวของเราหนุ่มซันนี่ก็ไม่เว้น
ถ้าผมเล่นเอาไมค์ขึ้นมาแทกตาหาไปเล่นเอาไมค์ขึ้นมาแทกตาหาไป
แหม่เดียนล่ะยอมไปทำอะไรมาคะถึงได้มั่นใจสักขนาดนี้
มั่นใจอยู่แล้วฮะก็เลยไม่ค่อยอะไรมาก เก๊กฮะ ความมั่นใจของผมคือเก๊ก ทำนึกว่าตัวเองเท่ไว้มันจะเท่ ใช่ครับ
หมดเวลาซะและเดียนคงต้องขอตัวลาไปก่อนและคราวหน้าใครจะได้ใครจะโดนต้องติดตามแต่ต้องไม่โกรธเพราะรักดอกจึงหยอกเล่น